สวัสดีครับ ทีมผู้เฒ่าซิ่งนะครับนี่พามาดูของแปลกครับ พามาดูของแปลกครับ แทรคยางเลี้ยวอิสระครับ แทรคยางเลี้ยวอิสระ ซ้ายขวา คนละตัว อ่ะ เฮินเฮิน เอ๊ะฝนยังไม่แรงเท่าไหร่ ครับ รุ่นนี้แรงครับรุ่นนี้ น่าเนี่ยนะเลี้ยวอิสระครับน่านะ เลี้ยวอิสระครับ ใช้กับคูโบต้า 9505สุดยอดเลยครับ เนี่ยน่า ช่วงล่างเลี้ยวอิสระแทรคยางครับ ไม่ต้องไปใช้ ตัวเดิน8ตัวเดิน10ให้มันยุ่งยากครับตัวเดินเดิมนี่แหละครับ ยางเดิมนี่แหละครับ จบกว่าครับ ไม่แพงด้วย น่าใช้ได้ครับใช้ได้ ไวครับไวครับอันนี้ไม่ได้เร่งมากนะ ถ้าไปเร่งมากเหมือนเวลาลงเกี่ยวตามนานะครับ วิ่งเร็วกว่าใบมีดตัดเข้า <laughs> มันจะตัดไม่ทันครับวิ่งเร็วกว่าไม่ต้องเร่งเครื่องครับไปค่อยๆ นี่ครับ สนใจครับ ใครสนใจติดต่อเบอร์โทร 080 377 9598 ครับประเสริฐการช่างอำเภอประโคนชัย เปิดปานเปิดปาน เดี๋ยวจัดระเบียบอีกนิดหน่อยครับประมาณนี้แหละครับ จัดระเบียบนิดหน่อยก็เยี่ยมๆครับ โอเคครับสวัสดีครับ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทีมผู้เฒ่าซิ่ง ขอบคุณมากครับ